โอ้ยแอบตดไม่เนี่ยนี่คือข้าวเมาเลย วันนี้นะครับอยู่กับผมคงคิดนะเดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวบ้านเพจนี่เป็นรถนะเบิร์ดซิตี้ อันนี้เป็นรถผมเป็นฟอร์ซ่าอันนี้จะเป็นที่นั่งพักอะไรกันไปมั่วๆกันไป นี่ดูดควันด้วย
เปิดไฟดิโอ้บ้านเราไฟเยอะแยะไม่รู้จักเปิด
ไม่กูงงกับสวิตช์มากเลยไฟบ้านกูเนี่ย
นี่ดูนี่ ที่เก็บจานอย่างนี้ นี่จานมี4ใบเหี้ย
ไปดูโซนตัดต่ออันนี้เป็นม่านจากอิตาลีกุชชี่ผ้าดำสั่งตรงเลย
จอใหญ่มาก
ดูที่รองเมาส์
ลองเท้า เหลือป่ะผมเว้ยด้วย
อะไรมาดูบ้านเหรอ
เอาไปดูอาวุธเราไปดูอาวุธเราเดี๋ยวไปข้างหลัง
นี่ก็เป็นที่ใส่ปืนนะก็จะมีปืนกล M16 มี sniper ด้วยนี่คือห้องเก็บ prop ของเรานะครับเวลาเราอยากได้เสื้อตัวไหนมึงก็คุยเอาใช่ไหมมึงก็เอามาใส่ก็จะมีกลิ่นอับหน่อยๆมันแสดงถึงความเป็นชายมันก็จะมีรีดผ้าแบบคลาสสิกหน่อยคลาสสิกหน่อย
แต่อันนี้ห้ามบอกใครนะบ้านเราเก็บทองกันอย่างนี้นะ เก็บให้มันดูแบบว่า ดูไม่เชื่อว่าเป็นทองจริงอ่ะ
นี่ทองจริงๆนะนี่ทองจริงๆเนี่ยทำงานอ่ะเอาวิ่งเงินไปซื้อทองกันคิดดูตอนนี้บาทละ20,000
เนี่ย
กว่า
ทุกคนในบ้านต้องมารวมตัวกันก็คือมีโต๊ะนี้แหละนะนี่มีเล่นเกมกัน
คนขี้เหงาใครมีเกมอะไรอยากให้เราเล่นก็ส่งมาได้นะเผื่อแลกกันได้ห้องน้ำดี อ๋ออันนี้คนขี้เหงาเข้าใจบ้างสิเป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิ มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย
กลางวันฉันเหงา กลางคืนฉันหาหอย
ห้องน้ำนี่ห้องน้ำมีอ่างด้วย
อาบน้ำด้วย
มีอาบน้ำด้วยนี่ ห้องนอนเตียงเดี่ยวนอนคนเดียว
ก่อนมาไม่มีอะไรเลยนะมีแต่เสือผืนหมอนใบ
ตอนนี้
เหลือแต่หมอนไอ้เหี้ยเสือหาย
อันนี้ห้องแต่งตัว
มี walk-in closet ด้วยอ่ะ
อันนี้เป็นห้องอะไรอันนี้ห้องนอนเหรอ
ห้องนอนทีมงาน
แล้วทำไมรีโมทมึงเอามาวางตรงเนี้ย
อ๋อบ้านนี้รีโมทใช้อันเดียวทั้งบ้าน
พูดจริงพูดเล่น
จริงนี่เป็นห้องนอนอ่ะนอนกันเซอร์
อันนี้อนาคตว่าจะทำเป็นสตูอะไรพวกนี้นั่งคุยกันอะไรประมาณนี้กะว่าจะติดแอร์จากบ้านเก่ามานะ
ไปดูดิเสื้อผ้าตัวเก่งอยากรู้อ่ะ
เสื้อผ้าหน้าเบิร์ดอะนะพาไปดูเสื้อผ้าตัวเก่งนะ
มันอยู่ในนี้เปล่าวะเดี๋ยวดูกูดูก่อนนะ
มึงคัดมาเลยมึงคัดมาเลยอ่ะนี่มึงซักกันยังเนี่ย
ยังไม่ได้ซักเลย
มีโม่งนะโม่ง
นี่
เอ๊ อันนี้จะเห็น
ใส่ถ่ายไว้เกือบทุกคลิป
เฮ้ยมันมีอีกตัวนึงอ่ะเสื้อบอลอ่ะชอบมากเลยเสื้อบอลอ่ะ
อันนี้บอกเลยก่อนโชว์ให้ดูนะใส่ตั้งแต่เรียนมหาลัยปี 4อ่ะดูดิเลข8จางแล้วเนี่ยอันนี้ก็ได้เปิดประมูลตัวนี้ก็ได้
ไหนตัวไหนแบบยืดโอ้
500
ยแอบตดไหมเนี่ยนี่คือข้าวเมาด้วยเหลืองๆอ่ะข้าวเมาบอข้าวเมาบอ ข้าวเมาบอ
อันนี้ไอ้โม่งเหรอ
นี่ดีเดี๋ยวกูเสร็จแล้วล้างมือแล้วเฮ้ยเก้าเฮียไม่ลองเข้าไปในไส้กูเลยแหละชิบหายอ่ะ หาย
ไม่ว่าแม่
หาย
ไม่ว่าแม่เป็นใครช่วยส่งรัก
เมื่อกี้นี้พี่เก๋อม
แม่เข้ามาถ่าย
เฮียโคตรเฮียเลย
ลำพามพามพาม